สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วพบกับผมและครูดีม
หงส์หยกแปดริ้ว ครูดีม
ในเรื่องของ
สีครับผม
สีครับผม วันนี้ผม และครูดีมจะมาพูดในเรื่องของการถ่ายทอด พันธุกรรมของนกแฟนซี
แฟนซี
แฟนซีนกแฟนซีนี่เป็นนกที่หลายๆบ้านมีมีอยู่นะครับ
ใช่ครับ ผมว่าสวยมาก
ก็ชื่อชื่อมันบ่งบอกอยู่แล้วแฟนซีนะครับก็ บ่งบอกถึงลักษณะตัวมันเองอยู่แล้วก็สีสันความสวยงามนะครับหลากหลายมีอยู่ในตัวนก
ครับ ใช่ ครับผม
นะครับ การถ่ายทอดพันธุกรรมของนกแฟนซีก็เป็น dominant pied
ครับผม
นะครับ dominant ก็อย่างที่เราได้
เป็นยีนเด่นใช่ไหมครับ
อ่าอย่างที่เราได้เคยบอกมาคือเป็นเป็นยีนเด่นนะครับการถ่ายทอดพันธุกรรมก็ เอาไปเข้ากับอะไรก็ออกอยู่แล้วนะครับ
ก็ออก ครับผม
ก็ได้เหมือนอย่างที่เราต้องการนะครับ
ครับผม
ยิ่งเอาแฟนซีเข้ากับแฟนซีก็ ง่ายเลยยกคอกนะครับ
ครับผม
ลูกออกมาก็เป็นแฟนซียกคอก
แฟนซียกครอก
ครับผมในเรื่องของ การพัฒนานะครับหรือการเข้าคู่นกของ
ครับผม แฟนซี
สีแฟนซีเนี่ยก็คือ ผมว่าหลายๆคนก็น่าน่าที่จะเอ่อพอรู้ในการเข้าสีนะ
อืม
อย่างที่อย่างที่บอกนะครับว่าอยากได้แฟนซีก็คือการเอาแฟนซีเข้ากับแฟนซีเลยนะครับแต่เราจะทำยังไงให้แฟนซีมันดูมันดูมันดูเด่น
ใช่ครับ
ขึ้นมากับ ต่างกับแฟนซีทั่วๆไป
ครับผม
ก็คือการเพิ่ม
หน้าเหลือง หน้าโกลเด้นเข้าไป
หน้าโกลเด้นหรือว่าหน้าเหลืองนะครับเพราะว่าถ้านกในตัวนั้นๆเนี่ยนะครับมันมีสีเหลือง
ใช่ครับ ครับ
สีโกลเด้นมันเหมือนสร้างออร่า
ครับผม
นะครับให้กับตัวมันเอง
ใช่ครับ
เปรียบเสมือนกับคนนะครับสมมติว่า มีคนเดินมาแบบขาว
อา
อ่ามันก็จะดูเด่น
ใช่ครับ
นะครับกว่ากว่าคนอื่นๆนะครับ
อืมแต่
เราจะทำ
เชื่อผมเถอะ ถ้า ถ้าเป็นคนนะครับ ถ้าเขาเดินมานี่หน้าขาวๆเลย ผู้หญิงสวยๆเลยขาวๆเลย
ครับผม
ผมเอาหัวจุ่มสีเดินทั้งตลาด
จะเด่นกว่าใช่ไหม
ดัง ผมเด่นกว่าแน่นอน
<laughs> เด่นกว่าแน่นอนนะครับในเรื่องของของการพัฒนานะครับการเข้าคู่ก็คืออยากให้เพื่อนๆก็ใช้
<laughs> ครับผม ครับ
ใช้จินตนาการเอาว่าเพื่อนๆอยากได้แบบไหน
ครับผม แบบไหนอา
อชอบนกสไตล์ไหน
ครับผม
นะครับอยากได้แฟนซีที่มันเคลือบเหลืองนะครับก็ไปืหาโกลเด้น
อ ม โกลเด้นเข้ามา
ครับผมชั้นแรกอาจจะยังไม่ได้นะครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับ
ครับผม เพราะว่านกบางทีมันยังไม่ออกในรุ่นแรก อาจจะเป็นใน
ครับผม
คอกที่สองอาจจะมีมาก็ได้ครับ
ครับผมหรือบางทีข้อข้อแรกอาจจะไม่ได้ทั้งหมด
ครับผม
อาจจะได้แค่ตัวเดียวนะครับหรืออาจจะไม่ได้เลย
ครับ อืม
นะครับหรือนกอาจจะ ไข่ ไข่ฟอไข่ไข่ล่มหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งท้อนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ทำไปเรื่อย
อย่างน้อยๆผม ให้โอกาส
ๆ ครับ
นะครับสำหรับตัวเองที่ทำมาผมให้โอกาสสามครั้ง
ครับ
นะครับสามครั้งนี้ถ้ายังไม่ได้นี่ก็คือผมใช้วิธีการสลับเอา
อืมสลับ
นะครับ
เอ่อ สลับนก
สลับกรง
อ๋อ <laughs>
สลับนกนะครับอย่าอย่าทำตามที่ผมบอกนะครับสลับกรงมันไม่เกิดประโยชน์นะครับมันอาจจะทำให้เหนื่อยเสียเวลาเปล่าๆนะครับก็คือใช้วิธีการสลับสลับนก
ครับผม <laughs> ครับผม ครับ
ก็คือผมจะสลับตัวเมีย
อืม
ตัวผู้ส่วนมากจะไม่ค่อยสลับ
ครับผม
สาเหตุที่ไม่สลับตัวผู้นี่
เพราะอะไรดีครับ?
ก็คือให้ตัวผู้มันเป็นเอ่อเหมือนกับครองอาณาจักรครองบริเวณครับผม
อ๋อ อ๋อเหมือนเจ้าของบ้าน อืม
เวลาที่เรามีตัวเมียที่มันพร้อมทำเนี่ยคือ
ครับ
เวลาที่เราเอาเข้าคู่เนี่ยมันจะใช้เวลาน้อยนะครับ
อืม เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งอ๋อ
อ่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวผมเอง
ครับผม
นะเพราะ การเข้าคู่นกสำหรับผมที่ไวสุดเนี่ยคือ ผมจับตัวเมีย เข้ากรง อ่าเป็นนกพร้อมทำนะครับ
ครับผม
ผมใช้เวลาเร็วสุดก็ ไม่เกินสามนาที
อืม
ครับผมจับใส่ปุ๊บ นะครับ
ขึ้นเลย
ไม่ทันหันหลังครับผมตัวผู้ขึ้นเลยนะครับ
โอ้ ครับผม
อันนี้เป็นสถิติของผมนะครับใครมีสถิติที่เร็วกว่านี้
เดี๋ยวนี้ อา
นะครับแจ้งมาในคอมเมนต์ได้
ครับผม เรามาคุยกันได้
ครับผม
<chuckles>
เรามา บอกว่าเออใช้เทคนิคอะไรนะครับ
อาครับ
แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยอันนี้ผม ผมพูดเป็นแนวทางให้ให้กับเพื่อนๆนะครับ
ครับ ก็คือโดยการเอานกตัวผู้เข้าก่อนนะครับคือเว้นกี่วันดีครับอันนี้?
ครับผม ครับผม นกนกตัวผู้เนี่ยก็คือ
ให้เขาเข้าไปอยู่ในกรงก่อนเนี่ยกี่วันดีครับ?
อ่าถ้าสมมติว่าเราจับครั้งแรกนะครับก็ให้อยู่ประมาณแค่วันเดียว
อ๋อ แล้วค่อยเอาตัวเมียเข้าเหรอครับ?
ครับผมแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะ
อ๋อ
เอาตัวเมียปล่อยกรงบินไว้จนพร้อมเลยพร้อมเต็มพร้อมพร้อมพร้อมเต็มที่นะครับส่วนตัวผู้เนี่ยก็คือ
อ๋อ เต็มที่
ถ้าผมเอาขึ้นทำแล้วเนี่ยผมจะให้เขา
อ๋อ มันพร้อมอยู่แล้ว
อยู่ในกรงตลอดเวลา
ครับผม
นะครับ จะเอาออกก็ต่อเมื่อเขาทำหลายๆคอกแล้วก็จะเอามาพักบ้างครับผมแต่โดยส่วนมากจะใช้ตัวผู้ยืนพื้นนะครับและจะใช้ตัวเมียวนเวียนเอาครับผม
อ๋อพักนกโอเคครับผม อืม สับเอา ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นข้อดีในเรื่องของการเข้าคู่นกนะครับ
ครับผม เป็นเทคนิคนิด นิดเล็ก
อ่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับประสบการณ์ในการเลี้ยงนกนะครับเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ๆน้อย ๆ ครับผม ครับผม ครับ
นะครับสำหรับในเรื่องของนก แฟนซี
ครับผม
นะครับที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือการการพัฒนาอย่างที่บอกว่ามันเป็น dominant มันเป็นยีนเด่นอยู่แล้วครับผมเพื่อนๆก็
อืมยีนเด่นอยู่แล้ว เข้ายังไงก็ได้ใช่ไหมครับ?
เข้ายังไงก็ได้นะครับเพื่อนๆจะเอาไปใส่กับพวกนกด่างก็ได้นะครับเอาไปใส่กับพวกนก
ครับ
normal ก็ได้เพื่อทำให้
ครับ
อ่ามันมันมีโครงสร้างที่ดีรักษาในเรื่องของโครงสร้าง
อืม ครับ
จริงๆแล้วการพัฒนานกเนี่ยก็คืออย่ามุ่งแต่พัฒนาในเรื่องของสีสันอย่างเดียว
ครับ
นะครับต้องดูในเรื่องของโครงสร้างความแข็งแรง
อืม
เป็นหลักด้วยจริงๆแล้วนกสวยแต่ถ้าโครงสร้างไม่ดีไม่แข็งแรง
ครับ ครับ
ก็มัน ไม่
มันก็ผมว่ามันก็ถ้ามันมันไม่แข็งแรงอะเนาะมันก็อยู่กับเราได้ไม่นานครับ
ครับผม จริงแล้วถ้าเราพัฒนาควบคู่กันไปเนี่ยก็คือมันก็จะทำให้
ครับ
นกตัวนั้นเนี่ยก็คืออยู่คู่กับเราเป็น
เวลานานอ๋อ
หลายๆปีเลยนะครับบางทีเราดูแลเขาดีๆก็อาจจะอยู่ได้ถึงสิบปีนะผมว่า
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็น เป็นข้อดีในเรื่องของนกนกแฟนซีนะครับอย่างที่บอกก็
ครับผม
เพื่อนๆมีรูปสวยๆหรือว่ามีเทคนิคดีๆในการเข้าคู่กันเนี่ยก็คือคอมเมนต์เข้ามานะครับก็จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันโชว์นกซึ่งกันและกัน
ครับผม ครับ อา ครับ
ครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ยัง
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ยังเหนื่อย
ด้านหลังก็ยังว่างเปล่าครับผมพูดแล้วก็
ว่างเปล่าครับ สักหน่อยหนึ่ง
เสียงเสียงก็ยิ่ง
ยิ่งแหบลงครับ
แหบลงแหบลงนะครับผมก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับหรือ
ครับผม
เอ่อ คนที่ดูคลิปนี้ของเราสนใจในเรื่องของการเอ่อเป็นสปอนสปอนเซอร์ให้เรานะครับ
ครับผม เป็นสปอนเซอร์สปอนเซอร์ให้เรา ครับผม
ติดต่อได้ที่
ครูจ๊ากครับ
ครูจักนะครับจักเจ็ดถ้วย
ใช่ครับผม
ครับผมติดต่อได้ที่ครูจักนะครับสอบถามในเรื่องของรายละเอียดได้
ครับ ครับผม
นะครับ เข้ามาเป็นสปอนเซอร์นะครับให้กับพวกเรามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
ครับผม ครับผม
นะครับสำหรับคนรักนกหงส์หยกไทย
นก ครับ
นะครับเราก็จะ นำเสนอนะครับคลิปต่างๆ
ครับ
นะครับการประชาสัมพันธ์ฟาร์มสำหรับผู้เพาะเลี้ยงทั้งมือใหม่มือเก่า
อืม ครับ และ ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะ ท่านจะเลี้ยงอยู่ที่ไหนเลี้ยงแบบบ้านๆหรือเลี้ยงแบบคอนโดหรูหรานะครับเราก็จะไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากกลุ่มของพวกเราไว้ด้วย
ครับผม
นะครับหงส์หยกแปดริ้ว
แปดริ้วครับเป็นกลุ่มในเฟซบุ๊กครับผม
นะครับ
แล้วก็
ครับผม
อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่อง YouTube นะครับ ที่ชื่อว่าหงส์หยกแปดริ้วนะครับ
ครับผมเพราะว่าพวกเราคือมิตร พวกเราคือ
เราคือสหายครับผม
ครับผมแล้วยังไงไปเจอกับพวกเราในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สแฟกนัมมอส มอสนำเข้าจากออสเตรเลีย ดูดซับน้ำได้ดี กักเก็บความชื้นดี นำมาแช่น้ำใช้ปลูกพืชทุกชนิดที่ต้องการความชื้น ต้นกล้าไม้ทุกประเภท กล้วยไม้ หนึ่งกิโลกรัม เก้าร้อยห้าสิบบาท
หรือติดต่อเปิด
ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เก้า หก ห้า ห้า หก ช่อง YouTube และร้านอดัมตีสิบใน Lazada จ้า